สวัสดีค่ะ แดดร้อนๆเปรี้ยงๆ เราก็ไม่รอช้านะคะ รีบถ่ายรีบไปกันเนาะแจกโปรโมชั่นนะคะ ออกรถเพียง 39,000 บาทค่ะ Ranger Sport นะคะ4x2 ราคา 999,000 บาทค่ะ กับเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ คันนี้แต่งหล่อๆมาแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่ง Raptor นั่นเองนะคะ ฟรีให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จับที่จองนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ 999,000 บาทนะคะ หักส่วนลดได้ลดสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 0%ค่ะ มาดูด้านหน้าเลยนะคะ ดูเลยไวๆนะคะ ชุดแต่ง Raptor นะคะ ใส่กระจังหน้ามานะคะ ฟอนต์ FORD สีดำด้านนะคะ ไฟ LED สีส้มนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานนะคะไปในรุ่นของตัวสปอร์ตนะคะ จะมีมาให้อยู่แล้วนี่เลยเห็นไหมคะ แล้วก็ตัวโคมไฟหน้านะคะ จะมีเป็นไฟ multi-reflector ค่ะ เป็นไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนะคะ ไฟตัดหมอก อันนี้ใส่ชุดเข้ามานะคะ ครอบเข้ามาเห็นไหมคะ จะเว้นตัวไฟตัดหมอกให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตกแต่งมาเป็นสีดำตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านได้นะ หรือว่าจะปล่อยไว้เป็นแบบนี้ก็ได้ ในรุ่นนี้นะคะจะให้ห่วงลากจูงมาถึง 2 ห่วงเลยนะคะ ไปดูด้านข้างกัน ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อก็ขนาด 6 นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ ล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงาน สำหรับล้อแม็กนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์มาแบบนี้นะคะ ยางเป็น 255/55 R18 นั่นเองนะคะ ลายแม็กเป็นสี two-tone แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนั่นเองค่ะ ช่วงล่างจะเป็นโช้ค 2.0 monotube เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆค่ะ ตัวนี้ให้ปีกนกขนาดใหญ่นะคะ 2 ชั้นเลยนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้ด้วย ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ การตกแต่งนะคะ หูกระจกเป็นสีเทากาไฟค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยค่ะ บานหน้า 60 รอบคัน 80%ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ประตูนะคะ ตกแต่งมาจากโรงงานเป็นประตู smart keyless สอดมือเปิดได้เลยนะคะ บันไดนะคะก็ทำความสะอาดง่ายดีไซน์เก๋มากๆค่ะ มาดูด้านหลังกัน ตัวนี้เป็นฝาถังนะคะ ที่ปลดล็อกรถปุ๊บใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะ 80 ลิตรดีเซลค่ะ ช่วงล่างนะคะ จะเป็นโช้คที่มีขนาดใหญ่แชสซีที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าอยู่นอกแชสซีนะคะโช้คนะคะ อยู่นอกแชสซีนะคะ ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนในการขับขี่นะคะ มาดูด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น บันไดท้ายที่พร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะนะท้ายกระบะเนี่ยบรรทุกเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ได้ทั้งคันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบผสมค่ะ LED แล้วก็เป็นไฟหลอดด้วยนะคะ กันชนท้ายนะคะ เป็นสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ ตัวนี้มีกล้องกะระยะจอดให้ด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่ตรงที่โลโก้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ในรุ่นนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงแต่ลุงไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของแต่งต่างๆนะคะ ของเดิมจะให้ลูกค้ากลับบ้านไปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ หาก inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถเพียงนะคะ 39,000 บาทนะคะ หรือเลือกรับนะคะโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ที่ช่องได้เลยนะคะ ใครที่ตามหารถกระบะนะคะ ใช้คนเดียวนะคะ ขับคนเดียวขับเป็นครอบครัวนะคะ ขับในกรุงเทพ ขับต่างจังหวัดนะคะ ลุงแนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้ช่วงล่างเน้นๆไปเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้กับ XLS นะคะ มีความต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ XLS เป็นตัวเริ่มต้น สปอร์ตเป็นตัวกลางนะคะ ราคาต่างกัน 75,000 ตัดสินใจไม่ยากค่ะ ใครอยากได้ช่วงล่างก็เอาสปอร์ตไปเลยนะคะ ใครอยากได้แบบตัวเริ่มต้นที่แบบว่าเอาไปประกอบอาชีพนะคะ หรือว่าอยากได้คันแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบราคาย่อมเยานะคะ ออกรถนะคะ 3 รุ่นลุงทำโปรให้เลย รุ่นแรก XLS นะคะ รุ่นที่ 2 นะคะสปอร์ต รุ่นที่ 3 Wildtrak ออกรถ 39,000 เท่ากันนะคะ ค่างวดต่างกันเดือนละ 1,000 บาทนะคะ กิ้งกลางมาที่เบอร์ 0611698999 แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ